สองพันยี่สิบห้า ค่ะ สวัสดีท่านผู้บริหารทางการนะคะ A very good morning to Your Excellencies. Distinguished Social Development Expo twenty twenty-five or S D X twenty twenty-five. My name is Pachari Raksawong and I ยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มั่นคงนะคะสำหรับประชาชนทุกกลุ่มทั้งในและต่างประเทศค่ะ Now this year's S D X twenty twenty-five is good examples in social protection, support systems. Bring out your telephones and turn on the camera light. สับมือถือออกมา เปิดไฟนะคะจาก Development Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ปรบมือดังๆเลยนะคะสำหรับการแสดงพิธีเปิดที่มีความ On the stage, His Excellency the Chair, the Permanent Secretary in his position, center stage. I have the honor of inviting his representatives from U N agencies and international organizations. เรียนเชิญนะคะ It means a lot to us. Your actions speak louder than words, that you're here. Ambassadors who have taken time from their busy schedule to be present with us today. Just presence with us. And also, so we'll just look at the the row in the front first. เข้าใจว่ามีช่างภาพนะคะสอง Excellencies, please face forward and remain the first row of photographers. First meaning closest to the stage first, please. ช่างภาพมี สาม วินะคะ สาม สอง หนึ่ง รบกวนช่างภาพการณแถวหน้านะคะ ก็ได้มาเก็บภาพมาทำข่าวงานครั้งสำคัญครั้งนี้ค่ะ เรียนเชิญคณะผู้บริหารทุกท่านนะคะ มองที่ช่างภาพ Oh, photographers in the front row, I'll give you three seconds, counting it down. Three, two, one. Thank สักครู่หนึ่งนะคะ ภาพยังไม่balance สักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรา ค่ะ เมื่อถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะ รบกวนทางคณะสื่อมวลชนช่างภาพแถวด้านหน้านะคะ If you can kindly lower yourself down so that the photographer
Demographic and climate change. This collaboration is a great foundation. Now allow me to เรียนผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ วันนี้เสียดายนะครับ ท่านรัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชานะครับ ท่านดำริเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ว่าอยู่ใน
เนิร์ดคนไหนคะ เราจะได้ก่อกวนถูก
นี้เลยค่ะ ทุกท่านคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ หลังจากจบ
ค่ะก็จะเป็นเวิร์กช็อปการทำยาหม่องตะไคร้หอมค่ะ อีกสักครู่เดียวค่ะ
Streaming evidence and data. We do need to know what link used by various uh, ministries, but we can do more. Irregular migration is not well understood. Rooms for improvement and working together. I will stop here. Thank you.
We need something like resiliency as well. So I might ask a question to Marco.
ตามสบายเลยครับ ครับข้อมูล ไม่ต้องอธิบายอะไรสั้นๆหนึ่งนาทีก็เรื่องน้ำท่วมแล้งนะครับโดยการ ตามโครงการ คือสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก เขาได้ตั้งแต่ตอนตั้ง ขอบคุณนะครับที่มาร่วม
ค่ะด้วยความยินดีค่ะจริงๆเราทำหลายอย่างค่ะ
ครับ
แต่ว่า
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะพี่เนาะ สังคมนะครับ ครับ ทางนี้
มูลนิธิ
มหาไทยมหาไทยมาเยี่ยมอีกทีเนาะพอดีออกมาช้านิดนึงจริงครับ ขอบคุณนะ เดี๋ยวทาง เยี่ยมอีกทีเนาะ ครับ
เป็นเรื่องของบ้าน
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าครับ ได้ได้ครับได้ครับไปเดี๋ยวมาเยี่ยมอีกทีนะครับ ไปมาเกียรติก่อน ที่ทางนี้เป็น ครับ
เอ่อใช่ใช่บูธอ่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ของสถาบันก็จะเป็น
ใช่เพิ่งเข้ามา อยู่ทางขวามือ ไม่รู้เหมือนกัน
ครับเดี๋ยวมาเยี่ยมอีกทีนะครับครับ สวัสดีครับ ครับ เดือดร้อน เยี่ยมเลยนะคะท่าน ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยว ครับ อ่ะงั้นถ่ายรูปหนึ่งรูปมาท่านรองมา
นะคะสักครู่ค่ะ
งาน Social Development Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ กระทรวงการพัฒนาสังคมต้องการให้ เห็นข้อท้าทายสำคัญนะครับในภาวะที่เป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตก็คือ จริงๆมันมีหลายวิกฤตนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือวิกฤตโครงสร้างประชากร กับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบ สองวิกฤตนี้ครับมันกระทบกับกลุ่มเปราะบาง นะครับที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และก็กระทรวงที่เกี่ยวข้องเรากำลังขับเคลื่อน ช่วยเหลือกลุ่มนี้อยู่แล้วนับวันที่จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับฉะนั้นการที่จะ จัดงานในครั้งนี้ก็ต้องการให้ สังคมได้ตระหนักได้เห็นนะครับพัฒนาการนะครับของรัฐบาล นะครับของเอกชน ภาคประชาสังคม ที่เข้ามาร่วมมือกันนะครับในความตระหนักนะครับเพราะฉะนั้นในงานก็จะมี การนำเสนอสถานการณ์ที่มีข้อกังวล นะครับแล้วก็สิ่งที่การ จัดการของภาครัฐภาคเอกชนหรือภาคประชาสังคมขับเคลื่อนและสำคัญก็คือว่าแล้วในอนาคต กับข้อท้าทายที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราจะปรับรูปแบบเรื่องนวัตกรรมเรื่องโอกาสการพัฒนาในอนาคตยังไงก็ถูกนำเสนอในงาน Social Development Expo สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดครับสำคัญก็คือว่า มีเวทีแลกเปลี่ยน ประสบการณ์นะครับของท่านทูตนะครับผู้แทนจากอาเซียนและก็ประเทศในภูมิภาค ยู เอ็น ต่างๆนะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ หลายประเทศนะฮะก็ก็คิดว่า ยู เอ็น มามามากมายเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยน องค์ความรู้ประสบการณ์ นะครับของแต่ละประเทศซึ่งภัยสองอ่าวิกฤตสองวิกฤตเนี้ย มันเกิดขึ้นในภูมิภาคและก็โลกใบนี้นะครับเพียงแต่ว่าผลกระทบที่แตกต่างกันไปฉะนั้นเมื่อเรามาแบ่งปันมีเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างประเทศเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้แต่ละประเทศนะแบ่งปันนะครับวิธีการขับเคลื่อนอ่าเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อไปพัฒนานโยบายกำหนดนโยบายในการดูแลกลุ่มเปราะบางของแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับเราก็จะตกผลึกได้ประโยชน์จากนะครับคำแนะนำข้อสังเกตประสบการณ์แลกเปลี่ยนต่างๆที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีเวทีเรื่องของเด็กเยาวชนนะครับถือว่าเป็นโอกาสสำคัญให้น้องๆเยาวชนนะที่จะ ได้เห็นวิกฤตที่เกิดขึ้นเพื่อเขาเติบโตมาเป็นผู้นำนะครับผู้บริหารประเทศก็จะได้เห็นข้อท้าทายต่างๆโดยเขามีส่วนร่วมโดยตรงครับ แล้วก็มีเวที World Cafe นะครับก็ทั้งภาคราชการ ยู เอ็น นะครับแล้วก็ ท่านทูตต่างๆเข้ามาเราก็จัดเป็นแต่ละเรื่องนะครับก็มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กเยาวชนนะครับ World Cafe ก็ให้เกิดการแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะ นำข้อสรุปนั้นก็มีเรื่องเด็กเยาวชนเรื่อง ผู้สูงอายุ
เรื่องวัยทำงาน
เรื่องวัยทำงาน นะครับ
เรื่องสวัสดิการสังคม
เรื่องสวัสดิการนะครับภาพรวมเดี๋ยวนะครับเวทีนี้ก็น่าจะเป็นเวทีสำคัญที่จะ รับฟังข้อเสนอแนะข้อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆอยู่ในเวทีนี้ด้วยเราใช้นักวิชาการมืออาชีพเข้ามาสนับสนุนแล้วก็การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้ผลลัพธ์นำไปสู่การสื่อสารให้พี่น้องประชาชนแล้วก็กลไกการทำงานในการแก้ปัญหาวิกฤตซ้อนวิกฤตที่เกิดขึ้นได้ครับ
ผลลัพธ์ที่ได้จะนำไปสู่การขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรมและสร้างการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ครับผลลัพธ์ของงานนี้นะครับผมคิดว่าหลายๆกระทรวงก็สามารถที่นำไปปรับพัฒนานโยบาย ในส่วนของกระทรวงพมเนี่ยเราจะเห็นว่า เวทีและเวทีแลกเปลี่ยนครั้งนี้เราจะได้เห็นประสบการณ์จาก มิตรประเทศต่างๆนะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนเราก็จะปรับนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศอยู่ในสามสถานะนะครับที่จะมีการเคลื่อนไหวพลเมืองเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
หลายๆประเทศ
พลเมืองในภูมิภาคอาเซียนก็อยู่ในประเทศไทยเข้ามาเข้าออกเรียกว่าการโยกย้าย ประชากรเนี่ยค่อนข้างสูงฉะนั้นประสบการณ์เหล่านี้นอกจากที่เราจะพัฒนานโยบายไปรองรับคนไทยแล้วเนี่ยมันจะเป็นการปรับนโยบายให้มีความยืดหยุ่นนะครับในการรองรับมิตรประเทศหรือพี่น้องประชาชนหรือว่าประชากรที่ไหลผ่านไหลบ่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยหรือว่าเคลื่อนย้ายต่างๆเพื่อให้ประสบการณ์เหล่านี้มันเป็นประสบการณ์ที่จับต้องได้อย่างแท้จริงในเชิงนโยบายครับ มี มันมีเวที High Level Dialogue นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับข้อเสนอซึ่งแต่ละประเทศก็จะเตรียมมาว่า ข้อมูลสำคัญที่เขาอยากจะเสนอในเวทีนี้นะครับก็จะเป็นเปิดโอกาสให้การมีส่วนร่วมในการคล้ายๆออกแบบ ออกแบบเราเปิดรับการออกแบบร่วมกันเพื่อพัฒนานโยบายให้มี ตอบโจทย์นะครับให้เหมาะสมกับกลุ่มเปราะบางข้อท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นก็เชื่อเหลือเกินว่าเวทีนี้น่าจะมีประสบการณ์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรม ภาคเอกชนนะครับในงานของนิทรรศการอยากให้สื่อมวลชนไปดูว่าเราตั้งใจมากนะครับ ที่จะให้ ทั้งราชการและเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมเช่นนวัตกรรมผู้สูงอายุคนพิการแล้วก็มิติอื่นๆเรื่องอาชีพเรานะครับเพราะฉะนั้นมีหลายมิติมากอยากจะให้เห็นว่า ผลลัพธ์สำคัญอยู่ในนิทรรศการเนี่ยมันบอกถึงความยั่งยืน บอกถึงความสอดคล้องกับกลุ่มเปราะบางแต่ละประเภทนะครับแต่ละคนพิการผู้สูงอายุต้องการอะไรต้องการลดความเหลื่อมล้ำโดยเติมนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้าไปในการทำงานอย่างเช่นคนพิการนะครับ อุบัติเหตุแล้วนั่งมาสิบห้าปีสามารถลุกขึ้นยืนได้ยิ้มครั้งแรกเมื่อใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับเหล่านี้เป็นต้นหรือผู้สูงอายุ หรือใช้ เอ ไอ ในการที่จะดูแลผู้สูงอายุ สิ่งเหล่านี้เป็นการตอบโจทย์วิกฤตซ้อนวิกฤตที่ว่าก็คือวิกฤตประชากรที่กำลังแรงงานที่หายไปครับ
ค่ะฝากเชิญชวนประชาชนเข้ามาชม
ครับ
ชมเดินงานชื่นชมกัน
ครับยังไงก็ตามนะครับ งานงานนี้ที่เกิดขึ้นก็ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับ รวมถึงเจ้าของสถานที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ด้วยนะครับ ก็ยืนอยู่ข้างๆผม แล้วก็อยากจะเชิญชวน สื่อมวลชน พี่น้องประชาชนนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ได้ เข้ามาชม นะครับ งานวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด นี้นะครับ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็เชื่อเหลือเกินว่างานนี้มันเป็นงานใกล้ตัวของทุกๆท่านนะครับ ที่จะตอบโจทย์การดูแลกลุ่มเปราะบางและดูแลสังคมร่วมกันครับ